ค่ะวันนี้มาพบกับอูส้มฟ้าอีกเช่นเคย วันนี้มาเจอหน้านี้รู้ใช่ไหมคะว่าอะไร นั่นก็คือตอนชอบพัฒนาอะไรไหม ไปดูกันเลยค่ะ ว่ามันจะเกี่ยวกับอะไร และวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับพืชค่ะ พืชจะมีหลายลักษณะและหลายแบบเลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับพืชอีกเช่นเคย ซึ่งตามที่บอกไปนะคะ พืชเนี่ยก็จะมีหลายลักษณะหลายแบบ ที่ มีไม่เหมือนกันแต่ ว่าจะมีเหมือนกันในลักษณะ ดอกใบ แล้วก็ อีกหลายๆอย่างเลยนะคะรากนะคะรากขาดไม่ได้เลย ใบไม้นะคะก็เปรียบเสมือนห้อง ครัวค่ะเพราะใบไม้นะคะสร้างอาหาร ให้ พืชอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันกินเนอะ อย่างเช่น สัตว์มนุษย์พืชนะคะแตกต่างตรงที่มันสร้างอาหารได้สัตว์ต้องไปหากิน ส่วนคนก็ต้องไปหากินทำกินเองนะคะมาทำมาหากินเนอะ ก็ไม่เหมือนกันนะคะสัตว์กับพืชและมนุษย์ อันนี้จะเป็นใบไม้แบบกลมนะคะ อันนี้จะเป็นใบไม้เรียวนะคะ อันนี้จะเป็น พวกนี้นะคะ ไม่เกี่ยวกับใบไม้กลมนะ พวกนี้นะคะก็จะเป็น ใบไม้หยักนะคะ แบบนี้นะคะก็จะเป็นใบไม้เรียบนะคะ นี่นะคะแล้วก็ พืชสัตว์คนจะไม่เหมือนกันนะคะพืชจะมีหลายลักษณะนะคะแล้วก็มีหลายสี ส่วนสัตว์นะคะก็จะมีหลายแบบ นะคะ แล้วก็ แบบว่ามันมีหลายแบบนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง มนุษย์นะคะก็ไม่เหมือนสัตว์และไม่เหมือนพืชด้วย มนุษย์เนี่ยจะมีเพศหญิงและเพศชายแค่2เพศนะคะ จากที่ทุกคนสงสัยนะคะ ว่า ทำไม สัตว์เนี่ยถึงมาอยู่ในหมู่บ้านเราทำไมไม่กลับไปอยู่ในป่านะคะ เพราะว่า เดี๋ยวนี้ไม่มีคนรักษาป่า ป่าล้มทลายไม่มีพื้นที่ให้สัตว์อยู่ สัตว์ต้องมา อาศัยอยู่ใน เมืองของเรานะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย